<laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นทั้งผู้ลงทุนแล้วก็ผู้ตอนแรกมีช่วงหนึ่งเอ๊ะเราเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า <laughs> ก็จริงๆเป็นเอ่อเป็นโปรเจกต์ยักษ์นะคะสำหรับเราแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นไม่ใช่ก้าวแรกแล้วคือเป็นก้าวที่ มันมาเต็มคาราเบลมากก็คือเราก็พยายามที่จะทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จจริงๆมันเป็นก้าวยักษ์มากเป็นมหาโปรเจกต์สำหรับติ๊กถึงจากนักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ย่างก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดซึ่งอาจจะผ่านซีรีส์มาบ้างผ่านละครมาบ้างแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น เมกะโปรเจกต์จริงๆที่รู้สึกว่า ตัวเองมีความรับผิดชอบขึ้นมาเยอะมาก รับผิดชอบทั้งในเรื่องของ production รับผิดชอบในเรื่องของทั้ง การทำงานการประสานงานแม้กระทั่งงานหลังบ้าน งานหน้าบ้านรู้สึกว่ามันแบบมันครอบจักรวาลมากเพราะว่านอกจากจะแค่ซีรีส์เล็กๆเรื่องนึงแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรารวมสี่สี่เรื่องด้วยกันมันก็เลยรู้สึกว่าการทำงานมันจะค่อนข้างเครียดนิดนึงบางคนอาจจะเห็นติ๊กแบบโพสต์แบบว่าเออติ๊กเครียดบางทีแบบมันมันมันมีการระบายบ้างเพราะว่ามันรู้สึกว่า เฮ้ยเราเครียดจริงๆกับการทำงานเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้มัน มันได้ดีที่สุดมันเติมเต็มที่สุดให้ทุกคนได้พึงพอใจมากที่สุดเพราะฉะนั้นแบบพยายามจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะคะ
เมื่อกี้บอกว่า มีช่วงหนึ่งเหมือนผู้ประสบภัยยังไงอะคะทำไมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนผู้ประสบภัยเลย
อ๋อเปล่าหรอกค่ะเพราะพยายามเพราะว่าเราเป็นคนที่ ค่อนข้างเครียดอะและเก็บทุก detail ของทุกคนบางทีเอาคอมเมนต์บางทีเอาความรู้สึกบางทีเอาเอา ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของการทำงานน่ะมาใส่ที่ตัวเองแล้วรู้สึกว่าแต่ละวันน่ะเราต้องมีการปรับจูนมีการแก้ไขมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังทำแบบว่าโปรเจกต์อะไรที่รู้สึกว่าที่ที่เราจะต้องแบบรวมพลังขนาดนี้นี่ก็เลยบอกว่ามีความรู้สึกว่า เออเรา ตอนนี้เรากำลังไปเที่ยวอยู่ไหมแบบปกติเนี่ยเราเราเที่ยวอยู่จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเรารีแลกซ์แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบเรากลายเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งคือเรารับรู้เหตุการณ์ทุกอย่างของทุกคนและเราพยายามจะแก้ไขทุกเหตุการณ์พยายามจะแก้ไขทุก ทุกเอ่อจุดที่รู้สึกว่ามันบกพร่องตรงไหนเราพยายามจะไปอุดรอยตรงนั้นให้รู้สึกว่ามันราบเรียบมันดำเนินด้วยความแบบว่าดีที่สุด perfect ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าก็เลยเป็นนิยามตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นผู้ลงทุนหรือผู้ประสบภัย
เคยมีท้อระหว่างทางบ้างไหมคะพอเรา เจออะไรบางอย่างบางอย่างอืม
รู้สึกท้อไหมจริงๆอ่ะจากเคยไม่ท้อ แต่ว่าบางครั้งก็มีความท้อบ้างอันนี้คือต้องพูดตรงๆว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วมันมันมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ท้อแต่ว่าตัวเองสู้แต่บางทีก็คือขอกำลังใจบ้างแหละบางทีก็คืออ่ะเข้าไปขอกำลังใจบ้างว่า เราเรารู้สึกยังไงเรากับ moment แบบไหนเราเราต้องการกำลังใจบ้างบางทีเนี่ยการที่เขาไปอ่านข้อความบ้างมันอาจจะแบบว่าเอ้ยมันเปลี่ยนคำความรู้สึกการเครียดเนี่ยให้เป็นเป็นกำลังใจบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็อยากทำทุกอย่างให้มันมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้จริงๆ
ค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีคอมเมนต์อะไรที่ทำให้เราบั่นทอนเราเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็มันมันก็คงมีบ้างเพราะว่าในสังคมของของโซเชียลอะเนอะมันก็คงแบบว่ามันก็มีที่รักมักที่ชังนะคะก็คือเอ็นดูคนนั้นมันก็คือแต่ว่าเราอ่ะเป็นจุดกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องทำงานกับ คนหลายหลากหลากหลายคนหลากหลายค่ายหลากหลายข้อด้อมนะคะมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องประสานงานให้ดีเราต้องเก็บทุกรายละเอียดให้ดี พยายามที่จะเติมเต็มให้ทุกอย่างให้มันมันดีที่สุดในการที่เก็บรายละเอียดของทุกคนอ่ะเวลาไปอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้จี๊ดแบบขอได้ไหมขอแบบอย่าพึ่งเรามีเหตุผลนะเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราอยากจะเติมเต็มทุก ทุก ทุกสิ่งที่มันมีความผิดพลาดหรือมันมีแบบว่ารอยรั่วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเติมเต็มตรงนั้นจริงๆค่ะ
แล้วเราเราหาทางออกให้รอยรั่วนั้นได้ยังไงคะตอนนี้มันหาทางออกได้หรือยังรอยรั่วนั้น
ก็จริงๆมันเราเก็บทุกรายละเอียดไปไปเรื่อยแล้วจนค่อนข้างจะ perfect แล้วตอนนี้แล้วคือเราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดและตอนนี้รอยเหล่านั้นถูกสมานไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็ มันเป็นงานใหม่สำหรับติ๊กโนเป็น big project แล้วก็เป็นเป็นผู้จัดที่กระโดดเข้ามาเป็นงานชิ้นใหม่ชิ้นแรกแม้กระทั่งงานวันนี้ เป็นถือว่าเป็นการรวมโปรเจกต์ที่ big project อีกหนึ่งงานที่เป็นแบบว่าเป็น fan meet ขนาดใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือเป็นก้าวแรกแน่นอนว่าทุกย่างก้าวของทุกคนมันมีข้อผิดพลาดแล้ว ติ๊กก็น้อมรับบริษัทก็น้อมรับที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นแล้วก็จะพัฒนางานต่อๆไปก็คือทุกมันจะต้องมีแหละมันมีบ้างแต่ว่าจะเอาความ ความเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันซึ่งงานต่อๆไปเนี่ย รู้แล้วว่าเราเกิดอะไรขึ้นทำอะไรขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะพยายามเติมเต็มและอุดรอยรั่วรอยเหล่านั้นจะทำให้เนียบที่สุดเลยค่ะ
แล้วที่แบบชื่นใจอะคะ มาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีมีด้านไหนบ้าง
ตอนนี้ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจนะคะได้ได้กำลังใจจากทุกคนทุกค่ายทุกแบบว่าทั้งแฟนคลับของทุกคนทั้งของตัวเองทั้งของน้องๆทุกคนจากทุกบ้านก็คือ มาให้กำลังใจเราก็ขอบคุณจริงได้อ่านแบบว่า ได้รับรู้ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรกันบ้าง มันก็ขอบคุณสำหรับแบบกำลังใจดีๆ ขอบคุณที่แบบว่า ให้พื้นที่เล็กๆ เราได้หายใจเติมเต็มไปต่ออะไรเงี้ยบางทีแบบว่าเราก็มันหายใจแล้วมันแบบฮึบมันไปยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราได้หายใจไปต่อได้ได้กำลังใจดีๆ ได้แบบว่าเติมเต็มพลังใจดีๆเนี่ยมันสู่แบบ การก้าวเดินกันต่อไป
เครียดมาก สุขภาพด้วยอย่างนี้
อืม ปกติก็ เป็นคนที่หัวใจเต้นเร็วอยู่แล้วไงก็เลยแบบ มันมีช่วงหนึ่งที่มันมันก็ เต้นเร็ว
อืม
มันก็ พูดไม่ถูก
ตอนนั้นต้อง ต้องไปหาหมอเลยไหมคะ
ว่าไม่ไม่ค่ะก็มันเป็นด้วยภาวะด้วยด้วยของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ภาวะ คือจังหวะมันแบบมันเครียดมันก็จะแบบ ใช่ใช่
อันนั้นคือหนักสุดในชีวิตหรือยังคะพี่ติ๊กที่แบบเจอถึงขั้นแบบมีผลกับเรื่องการเต้น
มันจริงๆคือมันเป็นภาวะจากไทรอยด์ด้วยค่ะ
อ๋อ
จากไทรอยด์แล้วก็ บางทีมันก็เครียดแล้วมันสะสม ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันครั้งหนึ่งที่เราแบบ เราเที่ยวเล่นสนุกสนุก แล้วเราเป็นติ๊กกัญญารัตน์ แล้วเราไม่เคย ไม่เคยกระโดดลงมารับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป้าหมายเราค่ะเราอยากพาซีรีส์ทั้งสี่เรื่องไปถึงตรงไหนบ้าง
ก็ เป็นไปได้ก็อยากให้มัน สมบูรณ์แบบที่สุด ส่งงานให้กับทุกคนได้สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม คุยเองเลยใช่ไหม อ่า
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนแบบ ไปถึงคือเราทำงานอะเราก็มีความรู้สึกว่า เราอยากให้งานของเราเต็มร้อย ในในในทุกในทุกงานคืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ งานของติ๊กเนี่ยที่โชว์ไปแล้วเนี่ย ติ๊กก็รู้สึกว่าเออติ๊กก็เติมเต็มให้กับงานชิ้นนั้นอันวันนี้อาจจะคนละโปรเจกต์ก็เลยไม่ได้พูดถึงอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือติ๊กก็พยายามเติมเต็มให้กับทุกชิ้นงานที่ที่จะทำให้ได้ดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเรามีหลากหลาย หลากหลายเออ หลากหลายค่ายหลากหลายอะไรเงี้ยที่มารวมกันพี่ก็พยายามที่จะเติมเต็มสิ่งเหล่านั้นให้ดีที่สุดแล้วก็อยากทำงานให้มันดีที่สุดเพราะว่ามันหนึ่งไม่ก็คือชื่อเสียงของเรา
อืม
แล้วก็สองก็คือมันเป็นชิ้นงานที่อยากให้คนกล่าวถึงกล่าวถึงว่าเอ้ยมันเป็นบิ๊กโปรเจกต์ที่ ที่จากเด็กคนนึงก็ทำได้
มองว่าแนว sapphic ในมุมของพี่ติ๊กเอง ยังไงบ้างแล้วก็กระแสในยุคนี้
การเปิดอ่า feedback การตอบกระแสตอบรับ
ก็ค่อนข้างจะขอบคุณจริงเลยนะคะเพราะว่า หลายๆคนก็มองว่าเอ้ยเราเป็นเจ้าแม่ จี แอล อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เล่นกับน้องๆบางคนบางคนก็เป็นทูต จี แอล เราก็แซวว่างั้นก็คือเจอกับเจ้าแม่ จี แอล บางคนบอกนายกสมาคม จี แอล อะไรเงี้ยก็ก็ทุกคนก็มาแซวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรารวบตึงน้องๆผู้หญิงไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็แซวกันไปแซวกันมาก็ก็ขอบคุณนะคะหลายๆคำพูดที่แบบเออมีมาแซวมาอะไรเงี้ยก็ก็สนุกดีก็เป็น มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับติ๊กอาจจะ ได้ก้าวกระโดดเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะ เอาสิ่งที่เราเคยเป็นทั้งนักแสดงเอาสิ่งที่เราเคยเป็นทั้งผู้จัด แล้วก็มาผสมกับทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ
มองว่าแนวนี้ก็ยังไปต่อได้
สำหรับ จี แอล ใช่ไหมคะก็คือ จี แอล จริงๆติ๊กว่ามันเป็นตลาดที่ เติบโตและยังสามารถเติบโตไปได้อีกได้อีกเพราะว่าติ๊กมีความรู้สึกว่าความรักใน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 มุมมองของ จี แอล อ่ะมันเป็นความรักที่สวยงามมันเป็นความรักที่ละมุนมันมีความรักที่หลากหลายรูปแบบซึ่งมันยังมีตลาดที่กว้างและมันไปต่อได้มันไม่ได้ไม่ไม่ได้มันไม่ได้ไม่ไม่ได้จำกัดขอบเขต ของความรักมันมีความรักหลากหลายรูปแบบฉะนั้นน่ะติ๊กเลยมีความรู้สึกว่ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวหลากหลาย เหตุการณ์ที่มันมันมันยัง นำพาตลาด จี แอล ไปได้เรื่อยๆมันจะแน่นอนว่าทุกคนจะพัฒนาความเป็นตลาด จี แอล ไปได้อีกมันยังไม่ได้กำหนดอยู่ที่ขอบเขตนี้คืออย่างจะเห็นพล็อตเรื่องเลยว่า จี แอล น่ะมันมาเป็น step step หนึ่งก็จะเห็นว่าทุกคนแบบเป็นหมอเยอะมาก step ต่อไปก็จะมีแบบอาชีพอีกอื่นต่อไป ล็อตต่อไปก็จะเห็นว่าทุกคนแต่งงานกันเร็วมากมันก็จะเป็นแบบเป็นตลาดที่ค่อยๆเติบโตกันไปหลากหลายรูปแบบของการเล่าเรื่องในชีวิตของของความรักในรูปแบบของ จี แอล ค่ะ
อ่ะอย่างซีรีส์โปรเจกต์เนี้ยค่ะถ่ายเสร็จเห็นว่ายังเหลือสองเรื่องใช่ไหมคะยังไม่เสร็จ
ค่ะ
เหลือเยอะไหมพี่ติ๊ก
อ๋อก็ตอนนี้ถ่าย <laughs> ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จไปแล้วสองเรื่องนะคะก็คือปิดกล้องไปแล้วแต่ว่าน้องๆก็ยังมาจอยกันบางทีตัวเองก็งงว่าเอ๊ะเราปิดหรือยังแต่บางทีก็ยังถูกงงว่าอ๋อยังมีนักแสดงที่ยังต้องมาจอยอีกนะคะก็คือปิดไปแล้วก็คือเรื่องของพี่ดินวิวาปัตตภีแล้วก็พี่น้ำนะคะก็คือนาทีรอยเร่ซึ่งเพิ่งจะปิดไปอย่างนาทีรอยเร่เพิ่งจะปิดมาประมาณสักสองวันที่ผ่านมา สองสาม วันที่ผ่านมานะคะก็ ก็ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณ Apple Mim ที่จะกำลังจะออกอากาศแล้วคือวิวาปัตตภีแล้วก็นาทีรอยเล่นะคะอิงฟ้าชาลอตแล้วก็ทีมน้องๆนะคะที่มาร่วมเล่นกันทุกคนด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วก็ยังมีอีกสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องเสน่หาวายโยแล้วก็โซ่รักอัคนีที่กำลังเริ่มถ่ายทำแล้วก็ให้คิวมากันเต็มที่และตอนนี้ก็เร่งถ่ายทำเพื่อจะให้ตามตารางกรรมตามกำหนดที่ออกอากาศทุกคนได้ชมกันแน่นอนค่ะ
อย่างอย่างทีมโปรเจกต์ค่ะช่วงเป็นช่วงจังหวะที่ออกจากค่ายเดิมพอดีมีปัญหาคิวเรื่องอะไรที่ต้องรันกันใหม่หรือว่า
ค่ะ
ลงคิวกันใหม่ไหม
คือจริงๆเรื่องคิวมันก็มันถามว่ามันมีบ้างไหมมันมีบ้างแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาในส่วนของของน้องกับทางบริษัทเดิมซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้ไม่ได้รับรู้เหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าเขาเกิดเกิดอะไรบ้างนะคะเราอยู่ในส่วนของแค่ เราเป็นเป็นผู้ลงทุนในโปรเจกต์นี้แต่ว่าหลังบ้านเขาอันนี้ติ๊กไม่ขอพูดถึงว่าเขาคืออะไรกันแต่ติ๊กมันได้รับรับหน้าเสือของอันเนี้ยถามว่ามันก็ต้องมีรอยรอยรอยรั่วระหว่างการที่เขาเปลี่ยนถ่ายแต่มันก็คือมีการปรับเปลี่ยนกันแหละค่ะมีการมามาเชื่อมกันใหม่ว่าเป็นการดูแล จากบริษัทนั้นมาสู่ของติ๊กโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการโยกคิวโยกอะไรบางส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องตารางงานมันก็ถามว่ามีผลกระทบบ้างไหมมันอาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่าตารางงานเดิมของน้องที่มีอยู่แล้วกับตารางงานที่ที่จะต้องมีการถ่ายทำของ production มันก็เลยมีการเหลื่อมล้ำบ้างเพราะว่าแน่นอนว่าคิวเรื่องนี้ ใช้คนถึงแปดคนและแต่ละคนก็ตัวเป้งๆมันอาจจะมีตารางงานที่มันถูกเหลื่อมล้ำกันจริงๆบางคนรับงานแล้วคนนี้ยังไม่ได้รับงานตารางมันถูกสับเปลี่ยนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาบ้างแหละเพราะปกติเนี่ยคิวไม่ใช่คนคิวทองปัญหาแบบว่าเวลายังเยอะเลยแบบว่าที่แบบว่าคนนั้นจะต้องไปนี่อะไรอย่างเงี้ย มันมีบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคิวน้องทุกๆคนไม่มีปัญหาตอนนี้ราบรื่นแล้วเบกกี้เองก็น่ารักค่ะก็ให้คิวเรามาแล้วทุกคิวก็คือเป็นการที่แบบประสานงานกันอย่างลงตัวแล้วก็เดี๋ยวน้องจะกลับมาถ่ายทำเพราะว่าคิวน้องคิวทองมากตอนนี้นะคะฟิล์มเบคก็ค่อนข้างคิวทองว่า เขาจะตรงกันไหมเราต้องจับ match กันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่าง น้องๆทุกคนนะคะแต่ว่าการทำงานทุกอย่างราบรื่นเป็นปกติค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมส่งเบื้องหลังมาให้ทุกคนดูตลอดค่ะว่าเวลาตอนที่น้องมาถ่ายแล้วยังไงมันมีความน่ารักแค่ไหนกันด้วยค่ะ
อยากให้ฝากค่ะที่สี่จะได้ดูกันแล้ว
ค่ะ
เด็กบิ๊กของเรา
ก็วันที่ ยี่สิบสี่ มกรานี้นะคะ จะออกอากาศกันแล้วนะคะ สองทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ดนะคะ ก็รับชมกันได้ค่ะ ก็เปิดเรื่องด้วยพี่ดินนะคะ วิวาปัตภีเป็นคู่ที่น่ารักมีความละมุนตะมุตะมิตามสไตล์ของพี่ใหญ่ของบ้าน มันจะมีความเฮี้ยวของระดับพี่น้องค่อยๆไต่ระดับกันไปค่ะ ซึ่งแต่ละแต่ละคนก็จะออก step ความรักกับสาวๆของเขาหลากหลายรูปแบบ แต่ละคนก็จะมี step ความรักที่มองสาวของเขาคนละมุมมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูค่ะว่าแต่ละคนจะจะได้สะใภ้แล้วก็ความรักไปแบบไหนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย insert แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะพี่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 ติ๊กขอนิดนึง
โอเค
โอเคได้เลยค่ะ